ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Tong Tisakavee อีกแล้วนะคะ คือตองห่างหายไปนานมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอโทษ คนที่แบบ subscribe ไปด้วยนะ นี่แบบยอด sub ตรงนี้คือ 600 แล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ support ตองเนาะตองกลับมาแล้วค่ะ กลับมาทำแบบจริงจังอีกแล้วนะคะ ก็หมด passion ไปช่วงหนึ่งแล้วก็ไปเที่ยวมาแบบไปหาประสบการณ์ชีวิตมาแบบเยอะๆมากๆเลยนะคะ ก็มีสิ่งที่ไม่เคยทำและได้ทำในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็มีความสุขแบบสุดๆเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นกีฬาโลดโผนหรือว่าไปเที่ยวที่ต่างๆ ที่แบบไม่ค่อยกล้าไปอะไรอย่างงี้เนาะก็รู้สึกเผชิญโลกมากขึ้นกว่าเดิมเยอะๆเลยนะคะ ก็กลับมาแล้วค่ะ พร้อมกับ ผมสีใหม่นะคะทุกคนคือผมสีนี้ก็เป็นสีบลอนด์เลยนะคะ วันนี้นะคะตองก็จะมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูนะคะว่าผมสีบลอนด์แบบนี้ ผมสีสว่างแบบนี้ จะเข้ากับโทนไหนจะแต่งไปแนวไหนสไตล์ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า อันดับแรกเลยนะคะตองก็จะมาลงเป็นตัวรองพื้นนะคะ ทุกคนเป็นรองพื้นของ Maybelline นะคะ ใช้สักปั๊มหนึ่งก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าตองไม่อยากให้ผิวหน้ามันดูหนาดูเหนอะเกินไปนะคะ ก็ค่อยๆลงค่อยๆ blend นะจ๊ะ จากนั้นนะคะตองก็จะมาลงคอนซีลเลอร์นะคะ ทุกคนให้หน้ามันดูยกขึ้นนะคะ ซึ่งตองได้ trick มาใหม่นะคะ ก็นี่แหละดูจาก TikTok บ้างนะคะ ศึกษามาบ้างเนาะจะลงไปแนวนี้เลยนะคะ นี้เลย แล้วก็ นี้ นี้ ก็ยกขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ หน้ามันจะแบบมันจะยกขึ้นเหมือนเราลิฟต์หน้าขึ้นเลยอะ trick นี้ก็เป็น trick อีก trick หนึ่งนะคะ ที่ตองก็ช่วงนี้ใช้บ่อยๆนะคะ ในการแต่งหน้าเนาะก็ลองเอาไปทำดูนะคะ ลงคอนซีลเลอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะตองก็จะมาลง contour นะคะ ทุกคนจะลง contour แบบเนื้อครีมก่อนนะคะ เพราะว่าตองช่วงนี้อินกับการที่อยากให้หน้ามันดูเป็นแบบชัดขึ้นหน้ามันดูเป็นโครงขึ้นนะคะ เห็นไหมทุกคนหน้าคือแบบ ลงเนื้อครีมเอยไดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปตองก็จะมาลงแป้งฝุ่นนะคะ ทุกคนจะตบๆใส่มือแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมาแถบๆส่วนใต้ตาก่อนเลยเนาะ อะไรที่มันเป็นแบบเยิ้มง่ายๆนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวตองก็จะเอาแป้งนะคะ มาเบรกใต้ตาไว้นิดนึงนะคะ เพื่อการแต่งหน้าของเราเนาะ แต่งหน้าเสร็จก็จะได้ปัดออกง่ายๆนะคะ ต่อไปนะคะตองก็จะมาใช้ที่ทาตานะคะ เป็นอายแชโดว์นะคะ ทุกคน ตองก็จะมาแต่งออกแนวแบบน้ำตาลทองทองออกแนวแบบส้มๆอิดๆหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะยังไง ยิ่งถ้าผมสีบลอนด์อะมันทำให้หน้าดูโทรมนะคะ ทุกคน ถ้าทำผมมามันต้องแต่งนิดหนึ่งอะก็ต้องแต่งหน้านิดหนึ่งเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวตองจะลงสีน้ำตาลตัวนี้ก่อนนะคะ ให้มันดูเป็นเบจนะคะ จากนั้นนะคะตองก็จะใส่สีส้มนะคะ เข้าไปนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนแบบใส่ไม่เยอะให้มันเหมือนดูมีประกายมีประกายบ้าง งงไหมเราก็จะใส่เป็นนิดเดียวนะคะ ใต้ตานิดหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะตองจะใช้ตัวนี้สีนี้นะคะ มาคัดครีสนะคะ ทุกคนให้ตามันดูเป็นแบบดูมีชั้นมีมิติอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดู จากนั้นนะคะก็จะเอาสีทองตัวนี้นะคะ ทุกคนมาใส่ตรงที่คัดครีสนะคะ ทา shimmer ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปตองจะมาเก็บละเอียดตรงปลายหางตานะคะ ต้องเอาสีน้ำตาลนะคะ มาใส่เนาะ จากนั้นนะคะตองก็จะใช้สีทองสว่างนะคะ ก็เดิมเนาะมาใส่ตรงหัวตานะคะ แล้วก็ตรงข้างล่างด้วยนะคะ ตรงนี้ จากนั้นนะคะตองก็ใช้อายแชโดว์สีดำนะคะ มาเป็นเส้น liner นะคะ ทุกคนตองจะเอา mood ไปทางโทนน้ำตาลนะคะ ก็ไม่อยากให้มันเข้มเกินไปนะคะ ก็จะเอาสีดำมาเป็นอายไลเนอร์ให้มันดูฟุ้งๆนะคะ เราจะใส่ใต้ตาด้วยนะคะ ก็จะเอาอายไลเนอร์นะคะ มาจิกตรงหัวตานะคะ ให้มันดูเป็น ตาเฉียวๆนิดนึงเนาะ เบาๆพอ แล้วเดี๋ยวจะใช้แบบอายแชโดว์เกลี่ยอีกทีหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอายแชโดว์เนาะเดี๋ยวตองก็จะปัดใต้ตาเอยใดออกนะคะ ปัดแป้งออกเนาะจากนั้นนะคะก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเลยค่ะ จากนั้นนะคะตองใช้ขนตาแบบช่อๆนะคะ ทุกคนมาแบบติดขนตานะคะตองรู้สึกว่าขนตาแบบช่อๆมันดีกว่าขนตาแบบเป็นแผงนะคะ จากประสบการณ์ที่ใช้มานะทุกคนมันจะทำให้แบบไม่ดีดไม่อะไรอย่างนี้เนาะก็จะใช้ง่ายกว่านะคะ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนกับตาดูการติดขนตาแบบช่อมันทำให้ดูเป็นแบบ ดูไม่โป๊ะแล้วมันดูเนียนไปกับตาเลยนะคะ อันนี้คือตองชอบมากๆ แล้วก็แนะนำเลยนะคะ ทุกคนลองไปตามนะจ๊ะ ก็จะมาเขียนคิ้วด้วยน้ำตาลสีอ่อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลสีเข้มผสมกันนิดนึงนะคะ ทุกคน อย่ารีรอและอย่ารอรีนะคะ ทุกคนพูดอะไรอะขั้นตอนต่อไปนะคะตองก็จะมาปัดแก้มนะคะ ทุกคนตองจะเอาสีส้มนะคะ ผสมกับสีชมพูนะคะ ทุกคนแต่ตองจะปัดไม่เยอะนะคะ ทุกคนเพราะว่าตองอยากให้หน้ามันยังดูเป็นแบบโทนน้ำตาลไปอยู่นะคะ อยากให้มันมีความมีสีนิดหนึ่งอะทุกคนเข้าใจปะ ต่อไปนะคะตองก็จะมาลงเป็น bronzer นะคะ ทุกคนจะลงไปเลยนะคะ แถบๆเหนือ contour นิดหนึ่งเนาะ แล้วจากนั้นนะคะจะมาลงไฮไลท์นะคะ จะลงไฮไลท์ให้หน้ามันดูพุ่งขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะคะ
หน้าดูพุ่งมาก
ต่อไปนะคะก็จะมาเขียนขอบปากด้วย lip liner เนาะทุกคนเนาะ ลงด้วยลิปข้างในนะคะ ให้มันเป็นสีส้มหน่อยเนาะ ทาดา เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับลุคนี้นะคะ แบบลุคแม่สาวผมบลอนด์นะคะ ทุกคนตองก็คือทำผมบลอนด์มาสักอาทิตย์2อาทิตย์แล้วนะคะ เพิ่งได้มาทำคลิปกันนะทุกคนเนาะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับลุคนี้นะคะ ถ้าชอบลุคนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตองด้วยนะคะห่างหายไปนานนะคะ เดี๋ยวตองจะกลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูแบบจริงจังมากๆเลยนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ support ตองนะคะ ทุกคนไปแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ